สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกม Icarus Mobile กันอีกรอบหนึ่งนะครับ ซึ่งตัวเกมตอนนี้เนี่ยก็มีการอัปเดตภาษาไทยเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากก่อนหน้านี้เนี่ยจะมีแค่ภาษาอังกฤษเนาะก็จะเป็นของเซิร์ฟ global นั่นแหละนะครับ ตัวเกมก็มีโหลดอยู่บน store ไทยอยู่แล้วนะสำหรับเกมนี้ก็ไม่ใช่เกมใหม่แต่อย่างใดนะครับ แต่ว่ามาอัปเดตให้ฟังว่าตัวเกมนั้นมีภาษาไทยนั่นเอง ส่วนใครที่ไม่เคยเล่นก็ดูบรรยากาศตัวเกมไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เกมนี้ก็จะเป็นแนว MMO เนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศเลยก็แล้วกันนะครับผมโอเค อันนี้ผมจะใช้ ID ที่ไม่ระบุตัวตนนะครับ มันก็เลยมีการเตือนขึ้นมานิดนึงนะครับผม โอเคฮะ มาภาพเกมนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับว่าสวยแน่นอนนะครับสำหรับเกมนี้ แต่ว่าในส่วนของระบบการเล่นอะไรเงี้ยนะครับ มันก็จะเป็นเกม MMO Auto ทั่วๆไปนะครับผมนี่ฮะ อันนี้จะเป็นในส่วนของตัวละครนะครับ ก็จะมีทั้งหมด5สายอาชีพด้วยกันนะครับ ก็อันนี้คือ Assassin นะครับ ในส่วนของตัวละครเนี่ยมันจะล็อกเพศไว้นะครับผมAssassin อันนี้เป็น Ranger ครับผมนี่สาวสวย ต่อมาก็จะเป็น Gladiator ครับผม นี่ ก็ผมจะให้ดูแบบบรรยากาศคร่าวๆนะครับ เพราะว่าผมเคยแนะนำไปแล้วในส่วนของเกมนี้นะครับผมต่อไปก็จะเป็น Wizard ครับผมนี่ แล้วก็สุดท้ายก็เป็น Artist ครับผม นี่เป็นตัวแบบโลลิเด็กน้อยน่ารักน่ารักนะครับ นี่ฮะประมาณนี้ประมาณนี้เนาะก็เดี๋ยวผมเลือกเป็นตัวนี้เลยแล้วกันนะครับผมแล้วก็กดถัดไป เพื่อที่จะมาทำการแบบว่าปรับแต่งตัวละครเพิ่มเติมนะครับ ก็เปลี่ยนทรงผมต่างๆนานาได้นะครับ ตามนี้เนาะ นี่ฮะ ชึบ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 เอาทรงไหนดีเอาทรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็เนี่ยสีผมนะครับ เปลี่ยนไป แบบนี้ครับผมสีผมสีผิว สีคิ้วนะครับ สีไอริสนี่มันคืออะไรวะอ๋ออันนี้ครับ สีข้างในตานี่เองนะฮะ โอเค สีปากนะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็นสีอะไรก็ว่ากันไป รูปร่างหน้าตาก็เปลี่ยนได้หมดนะครับผมอยู่ที่ว่าเราชอบแบบไหนเนาะ ตัวนี้มันหน้าตามันคล้ายๆกันแฮะ ทรงผมก็เปลี่ยนได้อีกนะครับ มันจะมีให้เราเปลี่ยนอยู่ตรงนี้นะครับผมส่วนชุดก็เนี่ยฮะชุด A B C นะครับผม ประมาณนี้นะ โอเค ก็เมื่อเสร็จแล้วก็กดสร้างครับผม แล้วก็อย่าลืมตั้งชื่อด้วยนะครับ อะไรเดีย อันนี้ละกันนะครับ แล้วก็กด confirm เข้าไปเลยครับผมก็ดูบรรยากาศตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ มากดเกมเริ่มครับผม ภาษาไทยเพิ่มเข้ามาก็มันก็จะง่ายขึ้นนะครับ ในส่วนของการอ่าน quest ต่างๆ แล้วก็ทำนู่นนี่นั่นนะครับผม มาครับ เกมนี้จะแบบ เป็นการแบบบินอยู่บนอากาศเป็นหลักนะฮะ นี่มาแล้ว โอเค อันนี้เป็นในส่วนของเนื้อเรื่องของตัวเกมนะครับ ก็กด skip ข้ามไปเลยดีกว่านะครับ นี่มาแล้วจ้า ปึ๊บ แล้วก็จะมาเกิดอยู่ตรงนี้นะครับ บนเรือตรงนี้เลยนะ นี่ฮะ ตัวเกมก็หมุนมุมกล้องได้นะครับผมนี่ประมาณนี้นะครับผมซูมเข้าซูมออกได้นะ แล้วก็ในส่วนของมุมกล้องอันนี้ก็กดปรับได้นะเนี่ยฮะมันจะมีให้ปรับอยู่เห็นไหม ประมาณนี้นะครับแล้วก็กราฟิกนะครับกดเข้ามาตรงขีด3ขีดอันนี้เลย นี่ฮะมันจะมีให้เราปรับนะครับก็กดเข้ามาตรงตั้งค่าตรงนี้ แล้วก็มาปรับนิดนึงนะครับกราฟิกคืออันนี้เนาะ ดูซิถ้าผมปรับสูงแล้วนี่ว่า มันได้เท่านี้อ่ะในส่วนของกราฟิกต่างๆนะครับ เสียงนะครับอันนี้การแจ้งเตือน เกมอัตโนมัติอะไรต่างๆนะครับข้อมูลอะไรก็ว่ากันไปภาษานะครับเรามาเปลี่ยนตรงนี้นะเนี่ยกดเข้ามาตั้งค่าแล้วก็มาที่ข้อมูลแล้วก็กดที่ตรงนี้ครับ language นะครับนี่เห็นไหมมันจะมีภาษาอังกฤษภาษาไทยแล้วก็อินโดนีเซียนะตอนนี้นะครับผม โอเคเรียบร้อยทีนี้ก็กดรับ quest นะครับผมด้านนี้เลยนี่มันจะมี quest ขึ้นมานะฮะก็กดรับไปนะครับ นี่ไปเลยจ้ะ อันนี้ก็จะเป็น quest หลักนะครับที่มันขึ้นมานี่ฮะ
Thank you for coming,
เห็นไหมเหาะได้นะครับมันจะเหาะอยู่บนอากาศแบบนี้ซะส่วนใหญ่นะครับเวลา
descendants of Mercurion. The Caballine Commission is trying to do evil sorcery here.
ไปไหนมาไหนนะ ครับผมเพราะว่า ตัวเกมเนี่ยมันจะเป็นแบบเนี่ยเห็นไหมแผนที่จะเป็นแบบแผนที่เหาะแบบนี้นะครับ แผนที่ลอยฟ้านะครับผม ไปเลยครับ จืบจืบจืบนี่ โอเค กดไปแบบเร็วๆนะครับดูบรรยากาศคร่าวๆของตัวเกมกัน นะฮะ
Evil god Jinalis is the god of destruction that invaded the Midless Continent along with the Five Cores.
โอเค skip ข้าม ปึ๊บ เสร็จ quest ก็กดรับไปแค่นั้นแหละนะครับเรียบร้อยนะก็ตัวเกมเนี่ยเข้ามาตอนแรกมันจะมีของแจกถึง2จดหมายนะครับลองกดดูหน่อยนะ มาดูหน่อยครับนี่มีของแจกนี่กดรับเลยเรียบร้อยก็กดใส่นะครับนี่ฮะมีอุปกรณ์นะครับผมนี่มันจะเพิ่มความสามารถขึ้นมาแล้วเห็นไหมฮะ นะครับผมแล้วก็ทีนี้เนี่ยเมื่อเราเล่นไปเรื่อยครับพอเลเวลเราเลเวล5แล้วก็จะได้แบบพวกภูตอะไรเงี้ยมาแบบให้เราแบบได้ขี่แล้วก็มาอยู่ข้างกายเราอะไรเงี้ยนะครับคอยไปไหนมาไหนกับเราประมาณนั้นนะ ไป ปึ๊บ ดูดินะบรรยากาศ สวยงามครับสวยงาม โอเค นี่ skip ข้ามไปเลยไม่ต้องดูเยอะนะครับผม ไป จัดการกับ monster ครับผมนี่ โอ้ตัวนี้มันแบบตีเบาอ่ะ ผมน่าจะเอาอีกตัวมากกว่านะฮะโอเคอันนี้กดปิดไปนะครับเป็นข่าวสารเนาะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น
This place is also swept by the power of darkness. Leaves you less to the conquered archers.
การ login นะครับผมก็กดสะสมแบบนี้ฮะแล้วก็จะได้ของมานะครับเนี่ยรางวัลเข้าระบบนะครับนี่ฮะ7วันได้อะไรก็ตามนี้เลยนะครับผมก็จะลืมเข้ามาตรวจสอบดูแล้วกัน ไปต่อครับ quest ตอนนี้เลเวล2แล้วฮะ เดี๋ยวเราจะได้สัตว์ขี่มาขี่ด้วยนะครับเดี๋ยวเล่นไปก่อน โอเค ไป <coughs> คุย quest เหมือน เดิม
Belzeros sent you?
ปึ๊บโอเคสวยงามนี่ฮะได้ของมาเพียบเลยเมื่อกี้ เดี๋ยวดูหน่อยดิเปิดของหน่อยนะครับกดที่กระเป๋านะครับผม นี่อันนี้ก็ของที่ตัวละครเราใส่นะครับมันจะมีตรงนี้ครับผู้รับใช้นี่ฮะเนี่ย เราสามารถใส่ได้นะครับตรงนี้เดี๋ยวค่อยว่ากัน นะเดี๋ยวมาดูตรงอุปกรณ์ก่อนนะครับเสบียงอันนี้นี่เปิดเลย ชื่อกดใช้ครับผม เย้นี่ดูดิได้มาแล้วครับผม นี่ฮะพูดแล้วก็กดใส่ไปเลยปึ๊บนี่ฮะ สัตว์ขี่แล้วก็กดใส่ไปให้เรียบร้อยนะครับผมของอื่นก็เนี่ยจะมีมาแจกนะครับมีให้มาเปิดแล้วก็เปิดไปหมดเลย อันนี้ก็แจกเป็นเงินอะไรก็ว่าไปนะครับ นี่ฮะ ปึ๊บโอเคเรียบร้อยเนี่ยพูดของเราใส่มาเรียบร้อยแล้วเห็นไหมฮะตัวพูดเนี่ยสามารถอัปเกรดได้เหมือนกันนะครับผมเนี่ย กดเข้ามาแล้วก็มันจะมีให้เราทำการแบบว่าอัปเกรดเสริมพลังอยู่นะครับผม นะถ้าเกิดว่าเรามีไอตัวเนี่ยพูดที่แบบเราไม่ได้ใช้อะไรเงี้ยนะครับก็เอามาเสริมได้จากตรงนี้นะครับผมมันจะมีเพิ่มหลายอย่างเลยนะฮะตามนี้เลยนะครับ ไปต่อดีกว่านะครับผม จึ๊บ
It is now.
เอจัดไป
Remove the Stone of Darkness and the Stone of Governance.
วิ่ง level up แล้วเรียบร้อย โอเค เฮ้ยอันนี้มีอะไรมาแจกอีกไหนดูซิโอเค จัดไปครับ confirm อย่างเดียว โอเค ไปต่อฮะ เดี๋ยวเรามาดูนี่ดีกว่า
Good job.
นี่ร้านค้าก็จะมีของแจกด้วยนะมีให้แบบซื้อฟรีๆด้วยนะครับนี่ฮะซื้อแบบมาเปิดหาของอะไรเงี้ยนะครับเรียกอุปกรณ์ฟรีเนี่ยสิ่งที่เราจะได้นะครับมีโอกาสนะมีโอกาสจะได้นะไม่ใช่ว่าจะได้นะครับผมลองกดดูปึ๊บเปิดไป
Think we got away with it.
ปึ๊บมันคือเชือก โอ้โหชุดนี้ก็น่าจะได้อยู่มั้ง โอเคนะครับใส่ไป น่าจะสวยอยู่นะฮะ ไหนวะ ทำไมมันเป็นตัวเดิมอ่ะ <laughs> ทำไมมันเป็นชุดเดิมนี้วะ
Now, all that is left is to let the soldiers get away from the Dark Tower
ช่างมันเถอะนะครับ ไป ต่อ จัดไปฮะตอนนี้ ก็สู้อย่างเดียว
and gather all the evil energy that's controlling the archers.
ครับผม นี่ กราฟิกก็ถือว่าโอเคนะครับแต่ว่าบางด่านเนี่ยอย่างที่เรามาเนี่ยบางเมืองมันจะดูมืดๆหน่อยนะครับผมมันจะเป็นเฉพาะบางเมืองนะ โอเค level up แล้ว จัดไปไปต่อเลยครับเพื่อน
Oh no.
คุย quest
While you were gathering the evil energy, the Sarant army.
ปึ๊บ อัพไปฮะ ไปต่อครับผม สัตว์ขี่เรายังไม่ได้ขี่เหรอวะ เดี๋ยวนะดูตรงพูดหน่อย พูดรับใช้ โอเค ก็เอามาใส่แล้วนี่หว่า ช่างมันเถอะนะครับ งงเหมือนกัน จริงๆมันต้องขี่ให้ตัวนี้นะครับ แล้วก็พวกพูดพวกนี้ก็จะออกมา
Drive away the Sarant army over there.
ด้วย ขี่แล้วนี่หว่า เอา เมื่อกี้ยังไม่ได้ขี่ปะโถ โอเคนะ ตอนนี้ก็ขี่พูดแล้วนะครับ ไอตัวนี้ก็ออกมาแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่ฮะ บรรยากาศการต่อสู้เนาะ ก็ดูตามนี้ ตายทั้งหมด5ตัว โอเค เรียบร้อย จัดไป เอ้ย ได้ชุดใหม่มาหรือเปล่า ปึ๊บ ไหนดูดิ ชุดใหม่มีไหม อ่ะ เดี๋ยวก่อน ปึ๊บ โอเค แอมฮะ ไหน
I didn't expect the power of the Sarant army to be this much.
ยังดูไม่ได้ครับ มันเป็น quest ของมันอยู่นะฮะ
The resurrection of the demon is getting closer.
ปึ๊บ นี่ไง ชุดอันนี้ใส่ไปแล้ว แล้วก็ชุดพวกนี้ มันดีกว่ากันไหม ชุดนี้โอเคดีกว่านะครับผม ก็ในส่วนของชุดอะไรพวกนี้ก็อัปเกรดได้หมดนะ ตัวเกมมันมีสอนครับ ก็สอนตามระบบของเกมนะครับผม โอเค เรียบร้อย เสร็จสิ้น กดคุย quest ต่อ
We have found the location of the figurehead of the Hall of Lamentation after chasing it down.
ในส่วนของตัวเกมก็บรรยากาศเนี่ย ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม เล่นๆไปเรื่อยเนาะ มันก็จะมีของแจกอีกนะครับ เนี่ย อย่างเงี้ยฮะ ลองกดเข้าไปดูนะครับ นี่ อันนี้นะ ปึ๊บ นี่ฮะ
Ain is under attack from the Sarant warriors
เห็นไหม มันก็ จะมีของแจกนะครับตามระดับเล เวลนะฮะ
over there.
ได้มาแล้ว เนี่ย เดี๋ยวเลเวล 8 แล้วก็จะได้มาอีก
Defeat Sarant warriors and save Ain.
ตัว เอ้ย ได้มา อันนี้ได้ยานะครับ ไม่ใช่ได้อันนี้ อันนี้ก็เลเวล 15 นะครับ เนี่ย มันจะมีแจกตามระดับเลเวลเลยเวลาอัพเสร็จแล้วนะครับผม โอเค เลเวล 7 แล้ว จัดไป ปุ้ม นี่ฮะ ทำ quest แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผม ก็นั่นแหละ บรรยากาศตัวเกมคร่าวๆ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือเอาให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะครับผม ใครที่สนใจก็ลองโหลดมาเล่นดูนะครับ ใครที่เคยเล่นมาแล้วนะฮะ แต่ว่ายังเป็นภาษาอังกฤษอยู่นะตอนนั้นนะครับ แล้วอยากให้มีภาษา
Thank you. We succeeded in the recapturing of the figurehead,
ไทย นะ ตอนนี้ก็คือมีภาษาไทยแล้ว เรียบร้อยนะครับ
but it's still dangerous because of the
เพราะฉะนั้น ก็ไปโหลดมาเล่นกันซะนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับผม ก็มีอะไรสอบถามก็สามารถสอบถามได้นะครับ ใต้คลิปเลยนะครับผม ไว้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ยังไงคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปด้วยกันละกันนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีทุกคนครับผม